เงามืด ผู้สวมหน้ากาก เสียงระฆังเตือนภัย ดังก้องไปทั่วสำนัก เสียงลมผสมกับเสียงทาลิสแมน แตกประกายกลางอากาศ ราวกับฟ้าผ่ารัวๆ ลานฝึกกลางสำนักที่เคยสงบ กลับปั่นป่วนด้วยพลังปราณอันหนักแน่นของอาจารย์และศิษย์ที่รีบรวมตัวกัน ลู่เฟยพุ่งออกจากเรือนผู้เฒ่าบุปผาเงินด้วยความเร็วสูง พื้นหินอ่อนใต้ฝ่าเท้าแตกเป็นลายร้าว ผมยาวของเขาพลิ้วสะบัดไปด้านหลังเหมือนเปลวเพลิงสีดำที่เต้นอยู่ในสายลม ดวงตาคมกริบส่องประกายเงินราวกับแสงดาวค้ำฟ้า ผู้บุกรุกอยู่ที่ประตูทิศเหนือ เสียงศิษย์คนหนึ่งตะโกนสุดเสียงก่อนจะวิ่งผ่านลู่เฟยไป ลู่เฟยเร่งฝีเท้า เมื่อไปถึงประตูหินใหญ่ของสำนัก เขาเห็นภาพที่ทำให้ต้องหยุดหายใจชั่วขณะตรงกลางลานทิศเหนือมีชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางหมอกดำหนาทึบ ร่างสูงเพรียวห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมสีเทาเข้มที่พลิ้วเหมือนจะถูกลมพัดตลอดเวลา หน้าของเขาถูกปิดด้วยหน้ากากครึ่งซีกสีดำสนิท มีเพียงตาข้างหนึ่งที่เปล่งแสงสีม่วงแดง หน้าขนลุกจนศิษย์หลายคนถอยหลังด้วยความกลัว ชายปริศนายกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วของเขามีพลังเงาหมุนวนเหมือนหมอกควันเป็นเกลียว ลู่เฟย ผู้สืบทอดเกราะสีเงิน เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ราบเรียบแต่ทรงพลัง ประหนึ่งเสียงสะท้อนจากใต้ดินลึก ข้ารอเจ้ามานานแล้ว ลู่เฟยขมวดคิ้วทันที เจ้าเป็นใคร ชายหน้ากากหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนเสียงที่ถูกบิดเบี้ยวด้วยอาคมต้องห้าม ชื่อของข้าไม่มีความหมายสำหรับเจ้า แต่สิ่งที่อยู่ในตัวเจ้า ชายคนนั้นชี้นิ้วตรงมาทางหน้าอกลู่เฟย สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของเจ้าทั้งหมดเสียอีก หัวใจลู่เฟยเต้นแรงวูบหนึ่ง พลังเงินในตัวเขาไหลเวียนรุนแรงราวกับกำลังเตือนภัยภายใน เจ้าพูดเรื่องอะไร ลู่เฟยถามเสียงเข้ม ขนาดยกมือขึ้นเรียกพลังโอสถในร่าง ชายหน้ากากไม่ตอบ แต่ยกมือขึ้นอีกครั้ง หมอกดำด้านหลังเขาหมุนวนและรวมตัวกลายเป็นเงาที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ อวัยวะเงา สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากมิติด้านมืดโดยตรง แผ่นดินใต้เท้าสั่นกระเพื่อมเบาๆ แม้แต่ศิษย์ระดับสูงยังต้องถอยฉากอัตโนมัติ ชายหน้ากากเอ่ยขึ้น มาดูสิ ว่าผู้ที่สวมเกราะสีเงินยุคนี้จะคู่ควรแก่พลังหรือไม่ พูดจบเขาก็สะบัดนิ้ว อวัยวะเงาพุ่งเข้าหาลู่เฟยด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ลู่เฟยตั้งหลัก เกล็ดพลังสีเงินลอยขึ้นรอบตัวเหมือนปีกเงินเล็กๆ เสียงพลังของเขาดังขึ้นเหมือนเสียงกระทบโลหะ ปัง กำปั้นสีดำของอวัยวะเงาปะทะกับกำแพงพลังเงินของลู่เฟย เกิดแสงสว่างจ้า แผ่กระจายเป็นวงกว้าง จนหลายคนต้องยกแขนปิดหน้า แม้จะรับไว้ได้ แต่แรงกระแทกนั้นมหาศาล จนลู่เฟยถอยหลังไปสามก้าว ดินและหินแตกกระจาย ลู่เฟยกัดฟันแน่น พลังแบบนี้ไม่ใช่ระดับอสูรธรรมดาแน่นอน ดวงตาของชายหน้ากากทอแสงม่วงแดงเข้มขึ้น จงแสดงให้ข้าเห็นสิ ว่าเหตุใดสวรรค์จึงเลือกเจ้า รอบกายลู่เฟยสว่างขึ้น เขารวบรวมพลังโอสถขั้นสูงสุด เส้นผมยาวปลิวขึ้นตามแรงพลัง ราวกับมีสายลมพายุเล็กๆ พุ่งขึ้นจากพื้น ลู่เฟยตะโกนด้วยเสียงดังก้อง เกราะสีเงิน เปิดปลดผนึกระดับแรก ประกายแสงเงินพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ลานฝึกทิศเหนือถูกย้อมด้วยแสงเจิดจ้า ศึกครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ลู่เฟยเข้าร่วมสำนักกำลังเริ่มต้นแล้ว
รุ่งเช้าของเมืองหลงเทียน หมอกสีเงินลอยอ้อยอิ่งเหนือหลังคาปราสาทโอสถ ลู่เฟยยืนอยู่บนลานกว้างของสำนัก เส้นผมยาวพริ้วตามสายลมอ่อน เขากำลังหลับตา รับรู้การสั่นสะเทือนเบาบางที่แล่นผ่านเส้นชีพจรของตน มันคือเสียงเรียก เสียงที่เขาได้ยินมาตั้งแต่คืนวาน เสียงจากเตาหลอมวิญญาณฟ้าที่ตั้งอยู่ในใจกลางหอหลอมมรณะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ลือกันว่าสามารถชุบชีวิตหรือทำลายล้างความหวังของโลกได้ในวินาทีเดียว วันนี้คือวันที่เตาหลอมจะเปิดรับผู้ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียวในรอบร้อยปี และดูเหมือนว่าเตาหลอมกำลังเรียกเขา แต่ก่อนลู่เฟยจะก้าวออกไป อาจารย์ม่อเฉิงเดินเข้ามาขวาง สีหน้าหนักแน่นและแฝงความห่วงใยล้ำลึก ลู่เฟย เจ้าต้องรู้ก่อนว่า หากก้าวเข้าไปทดสอบเตา เจ้าอาจจะไม่ได้กลับมาอีก มันไม่ใช่เพียงการหลอมโอสถ แต่คือการหลอมจิตวิญญาณของเจ้าเอง ลู่เฟยยิ้มเล็กน้อย แม้แววตาจะเต็มไปด้วยความจริงจัง ศิษย์เชื่อในเส้นทางของตน หากเตาหลอมเรียกข้า ข้าย่อมต้องตอบรับ
อาจารย์ ถอนหายใจ พร้อมตบบ่าลูกศิษย์เบาๆ ไปเถอะ แต่จงจำไว้ พลังที่ได้มาจากเตาหลอม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของเจ้า ลู่เฟยค้อมศีรษะแล้วเดินออกไป เส้นผมยาวไหวสลวย ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของสายลม เมื่อเขามาถึงประตูหอหลอมมรณะ ประตูศิลาเปิดออกเองโดยไม่ต้องแตะต้อง ราวกับต้อนรับผู้ถูกเลือก กลิ่นพลังงานวิญญาณเข้มข้นปะทะใบหน้า ทำให้เขารู้สึกถึงแรงกดดัน ราวภูผาทั้งลูกกำลังทับตัว ด้านในเตาหลอมวิญญาณฟ้า ส่องประกายสีเงินฟ้าระยับ ดั่งมีท้องฟ้าอีกหนึ่งผืนซ่อนอยู่ภายใน ทันใดนั้น เปลวไฟวิญญาณก็ประทุขึ้นสูงจนแทบแตะเพดาน สะท้อนบนชุดเกราะสีเงินของลู่เฟย ให้ดูดั่งนักรบแห่งสวรรค์ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา ลู่เฟย เจ้าพร้อมจะพิสูจน์หัวใจตนแล้วหรือยัง ชายหนุ่มกำมือแน่น สูดลมหายใจลึก แล้วก้าวเข้าไป โดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ไฟวิญญาณพุ่งเข้าร่างเขาอย่างรุนแรง ราวกับต้องการแยกจิตออกจากกาย แต่ในใจลู่เฟยกลับสงบนิ่ง เพราะนี่คือเส้นทางที่เขาเลือกด้วยตนเอง เส้นทางของนักปรุงโอสถเกราะสีเงิน และบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
เพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์แห่งหุบเหวพันลี ค่ำคืนในป่าลึกหลังศึกกับอสูรเงายังไม่ทันจาง ลู่เฟยนั่งสงบอยู่ใต้ต้นสนยักษ์ เส้นผมยาวดำขลับปลิวตามสายลมอ่อน ดวงตาเหม่อมองกระบี่เก่าที่เซียนไหหลานมอบให้ บนใบมีดนั้นสลักลวดลายของสุริยเทพทมิฬ เทพโบราณที่สูญหายไปจากประวัติศาสตร์นับหมื่นปี ลู่เฟยรู้ การได้ครอบครองกระบี่เล่มนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจเป็นชะตาที่กำหนดเส้นทางใหม่ให้เขาเดิน แต่ก่อนจะไขความลับของกระบี่ เขาต้องหาวัตถุดิบล้ำค่าหนึ่งอย่างก่อน เพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์พันปี ซึ่งมีเพียงในหุบเหวพันลี้ เปลวไฟนี้ไม่ใช่ไฟธรรมดา แต่เป็นไฟมีชีวิต ไฟที่เลือกเจ้านายเอง และเป็นหัวใจของโอสถระดับจักรวาล ที่ลู่เฟยต้องการสกัด เพื่อช่วยเซียนไหหลานจากพิษเร้นลึกในร่าง การเดินทางสู่หุบเหวพันลี้ ลู่เฟยออกเดินทางข้ามเขา ข้ามป่า ฝ่าหมอกอาถรรพ์ วันแล้ววันเล่า จนถึงทางเข้าหุบเหวพันลี้ พื้นดินสีดำไหม้เกรียมจากความร้อนเมื่อพันปีก่อนยังไม่จางหาย แต่หุบเหวกลับเงียบ เงียบจนน่ากลัวผิดปกติ เมื่อเขาเหยียบลงบนพื้นดินด้านใน หมอกสีแดงค่อยๆลอยขึ้น เหมือนมีชีวิต กลิ่นพลังปีศาจหรือว่ามีใครมาก่อนข้า ลู่เฟยกำกระบี่แน่น เกราะสีเงินส่องประกายสะท้อนแสงไฟเล็กๆ ที่ลอยเหนือพื้นเหมือนหิ่งห้อยลุกไหม้ เสียงคำรามเบาๆ ดังมาจากก้นเหว เหมือนสัตว์ขนาดมหึมาเพิ่งตื่นจากจำศีล
ผู้พิทักษ์เพลิงจิต อัคคีมังกรชาด ทันทีที่ลู่เฟยเข้าใกล้ศูนย์กลางหุบเหว เปลวเพลิงสีชาดระเบิดขึ้นจากใต้ดิน และปรากฏร่างมังกรเพลิง ยาวสิบลี่ ผิวเหมือนลาวากำลังเดือด ดวงตาคมเต็มไปด้วยสติปัญญาและความโกรธแค้น อัคคีมังกรชาด มนุษย์ เจ้ามาที่นี่เพื่อแย่งไฟของข้าใช่หรือไม่ ลู่เฟย ข้ามิได้มาเพื่อแย่งสิ่งใด ข้ามาขอเพียงเล็กน้อยเพื่อช่วยชีวิตผู้หนึ่ง หากไม่ให้ ข้าจะใช้เพียงแรงของตนเอง มังกรคำราม เสียงเหมือนภูเขาถล่ม หากเจ้ากล้าพอ จงพิสูจน์จิตอัคคีของเจ้า ไฟสีแดงทั่วหุบเหวปะทุขึ้นราวกับโลกแตก การทดสอบแห่งไฟ ลู่เฟยถูกดูดเข้าไปในมิติแห่งไฟ พื้นที่รอบตัวกลายเป็นนรกเพลิง ไม่มีพื้น ไม่มีฟ้า มีแต่ไฟที่มุ่งจะกลืนกินทุกสิ่ง มังกรกล่าวขึ้น เพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์จะยอมสยบเฉพาะผู้ที่หัวใจไม่หวั่นไฟ หากเจ้าโกหก หากเจ้าใจสั่น เจ้าจะถูกกลืนทั้งจิตและร่าง ลู่เฟยนั่งลงกลางไฟที่ร้อนจนแม้ศิลาเทพยังละลาย แต่ดวงตาเขาสงบนิ่งเหมือนสายน้ำ เขาหลับตาแล้วเริ่มผสานพลังปราณเข้ากับไฟ ไฟกัดกินร่างเขา เลือดเดือดจนไหลออกจากลำตัว เกราะสีเงินร้อนแดงเหมือนจะละลาย แต่เขายังมั่นคง เพื่อช่วยอาจารย์ข้ายอมเจ็บปวด เพื่อโลกข้ายอมเผาผลาญตัวเอง แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้แก่ไฟ ชั่วอึดใจหนึ่ง เปลวไฟกลับสงบ แล้วหดเข้ามารวมตัวที่ฝ่ามือของลู่เฟย กลายเป็นดวงไฟเล็กๆ สีทองแดง ราวกับเปลวไฟอ่อนโยนของเด็กทารก มังกรฉาดก้มศีรษะ เจ้าผ่านแล้ว มนุษย์ผู้ถือจิตแห่งเพลิง ขอให้ไฟนี้คุ้มครองเส้นทางของเจ้า ลู่เฟยยื่นมือรับเพลิงจิต มันเต้นเบาๆ เหมือนหัวใจอีกดวงหนึ่งในร่างเขา เขาลืมตาขึ้นในโลกจริง ไฟรอบกายสงบ และหุบเหวพันลี่กลับคืนสู่ความมืดเงียบ เขาหันหลังกลับแล้วเริ่มเดินออกจากหุบเหว พร้อมเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของสำนักทั้งแปดได้
คืนวิญญาณมังกร และเงาเหนือสำนักฟ้าเทียน สายลมเย็น ยามค่ำพัดผ่านผืนป่ากว้าง เมื่อร่างของลู่เฟยเดินออกจากหุบเหวพันลี้ เปลวไฟสีทองแดงที่ได้มาเต้นเบาๆ บนฝ่ามือของเขาราวกับมีชีวิต นี่คือเพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์พันปี ที่ผู้คนอามหา แต่ไม่มีผู้ใดได้ครอบครอง ลู่เฟยเก็บมันลงในผนึกพลัง ก่อนจะรีบกลับไปยังวิหารหมื่นโอสถ ที่เซียนไหหลานกำลังเจ็บหนักจากพิษลึกลับ แต่ทว่าเมื่อเขากลับถึงสำนัก ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ความวุ่นวายในสำนักฟ้าเทียน ทหารฝึกหัดวิ่งวุ่นไปทั่วทั้งวิหาร ปราณอันสับสนลอยกระจายในอากาศ เมื่อเห็นลู่เฟย พวกเขารีบคุกเข่าและเอ่ยอย่างรีบร้อน ปรมาจารย์ลู่เฟย ปรมาจารย์ไหหลานทรุดหนัก มีเงาประหลาดบุกสำนักเมื่อคืนนี้ คิ้วของลู่เฟยกระตุกเล็กน้อย ความเย็นวาบตีขึ้นกลางอก เขารีบตรงไปยังตำหนักกลางทันที ผมยาวดำสลวยไหลตามลม เกราะสีเงิน สะท้อนแสงตะเกียงอย่างน่าเกรงขาม ในพระวัง เซียนไหหลาน นอนเหงื่อท่วม ตัวซีดเหมือนคนไร้เลือด ปราณในร่างเธอ ปั่นป่วน เหมือนจะขาดเป็นเส้นๆ ลู่เฟย เสียงสั่นแต่มั่นคง อาจารย์ ข้ากลับมาแล้ว เธอลืมตาแผ่วเบา ไหหลาน ลู่เฟย เจ้าต้องระวังเงานั้น มันไม่ใช่คน เสียงเธอขาดหาย เหมือนถูกดึงออกไปจากร่าง การรักษาที่เดิมพันด้วยชีวิต ลู่เฟยนำเพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์ออกมา มันสว่างวาบจนห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เขาเริ่มสร้างวงเวทโอสถโบราณ เส้นแสงสีทองพันรอบร่างไหหลาน เปลวไฟราวกับเด็กทารก ค่อยๆคลานเข้าไปในกลางอกเธอ แต่พิษในร่างของนางกลับแผดเสียงคำรามเหมือนอสูร ปรากฏเป็นเงามังกรดำพุ่งออกมา มันพยายามสิงลู่เฟยแทน ผนึกพลังของเขาสั่นไหวอย่างน่ากลัว หากเขาพลาดเพียงนิดเดียว แรงอาฆาตในวิญญาณพิษจะยึดร่างเขาแทน ลู่เฟยกำหมัดแน่น ถ้าต้องแลกด้วยชีวิต ข้าก็จะไม่ถอย เขารีบใช้กระบี่สุริยเทพทมิฬผสานพลังเข้ากับเพลิงจิต แสงสีทองแดงระเบิดเป็นวงกว้าง จนเงาพิษแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วสลายไปในอากาศ ลู่เฟยทรุดลงกับพื้น เหงื่อไหลทั่วหน้า แต่รอยยิ้มปรากฏขึ้น ลู่เฟยสำเร็จ อาจารย์ปลอดภัยแล้ว แต่ศัตรูตัวจริงออกจากเงา ในขณะที่ทุกคนโล่งใจ จู่ๆ ประตูห้องก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ลมเย็นผิดปกติพัดเข้ามา ร่างหนึ่งในชุดคลุมดำค่อยๆปรากฏ หน้ากากสีขาวสนิทไร้ลวดลาย มีเพียงดวงตาสีเลือดที่แผ่ปาฏิหาริย์อันน่ากลัว ทุกคนหยุดหายใจ ปราณในอากาศนิ่งราวหยุดเวลา ชายปริศนา เพลิงจิตศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์อย่างเจ้าไม่คู่ควร เพียงยกมือ พื้นสำนักก็แตกเป็นรอยร้าว พลังที่เขาปล่อยออกมาเหมือนเทพมรณะ ลู่เฟยลุกขึ้น แม้ยังอ่อนแรง ผมยาวปลิวช้าๆ กรอกสีเงินส่องแสงแข็งกร้าว ลู่เฟย เจ้าคือใคร ชายปริศนา ข้าคือ ผู้ที่จะเอาไฟนั้นคืน ในนามของเงาสุริยะองค์ที่สอง ทันทีที่สิ้นคำ เงาดำสิบเงาปรากฏขึ้นข้างหลังเขา เหมือนกับร่างไร้วิญญาณ ศึกครั้งใหม่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น